หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนักศึกษาต่างชาติใช้วีซ่านักเรียนเป็นช่องทางการทำงานผิดกฎหมายหากพบสถานศึกษาใดละเลยต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
จากกรณีที่มีเบาะแสเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ถล่มมีวิศวกรชาวจีนลักลอบเข้ามาทำงานโดยมีมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งออกวีซ่าให้นักศึกษาล่าสุดวันนี้นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้มอบหมายให้นางสาวสุชาดาสร้างแทนทรัพย์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นผู้แทนร่วมหารือกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.เพื่อกำหนดแนวทางการตรวจสอบและติดตามนักศึกษาต่างชาติที่เดินทางเข้ามาศึกษาในประเทศไทยอย่างเข้มงวดมากขึ้นโดยเฉพาะกรณีที่มีข้อสงสัยว่านักเรียนต่างชาติใช้วีซ่านักเรียนเป็นช่องทางในการเข้ามาทำงานผิดกฎหมายหากพบสถานศึกษาใดมีส่วนรู้เห็นหรือปล่อยปละละเลยให้เกิดการใช้สถานะนักศึกษาในทางที่ไม่ถูกต้องจะดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดอย่างไรก็ตามกระทรวงอว.ได้มีหนังสือถึงวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีทุนจีนถือหุ้นทั้ง3แห่งให้รายงานข้อมูลนักศึกษาจีนที่มาเรียนทั้งจำนวนสาขาที่เรียนเวลาที่ใช้เรียนจนจบการศึกษาและวีซ่านักเรียนและส่งรายละเอียดทั้งหมดมาที่กระทรวงอว.ภายใน1สัปดาห์ ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะการควบคุมงานวิศวกรเป็นอาชีพต้องห้ามสำหรับคนต่างชาติจึงมั่นใจว่าไม่มีการสวมสิทธิ์ให้นักศึกษาชาวจีนอย่างแน่นอน
ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าคนที่ทำงานเป็นวิศวกรได้ต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คถ้ามีอาจจะเป็นแบบฝึกงาน แต่ฝึกงานก็ไม่สามารถที่จะคุมงานหรือว่าจะมาเซ็นอะไรได้ก็ต้องฝึกภายใต้การ supervise การควบคุมของวิศวกรที่เขามีใบประกอบวิชาชีพ นักศึกษาถ้าเขาจะมาสมมติเขามา exchange มาเรียน AIT มาเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยพอเข้าปี 3 ปี 4 ก็เหมือนกันอาจจะนะต้องไปเหมือนไปฝึกงานอ่ะก็ไอ้ตรงนั้นก็คือไปในฐานะนักศึกษาฝึกงานไม่ได้ไปในฐานะที่เป็นวิศวกร
นายพงษ์นราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่าการเข้ามาทำงานคุมไซต์ก่อสร้างโดยไม่มีใบอนุญาตนั้นถือว่าผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติวิศวกรหากไม่มีใบอนุญาตดังกล่าวและเข้าทำงานควบคุมอาคารจะมีความผิดทั้งจำและปรับพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขรายงาน